นี้เราก็ มาอยู่กับไอ้ตรงเอ่อไอ้ไอ้เอ่อแมปที่ตอนนี้เราอยู่ใน อยู่ในแมป เดี๋ยว อยู่ในแมปถือเป็ดนายรู้บอกนะทุกคน มันชื่อว่าอะไรคะแกตอบสิ เอ้าอยู่ว่ามัน ไปแล้ว นี่มันคือสระน้ำของเป็ดนะทุกคน อ้าตก อยากเป็นเป็ดเหมือนเมื่อกี้อะเมื่อกี้เราก็เล่นไปตั้งแต่แรกเลยนะคะทุกคน แป๊บนึงที่หาจะไม่เจออยู่ไหนอะ ระวังอย่าตาย โอเค วู้ กดได้หน่อย ได้อะไร เดี๋ยว เดี๋ยวตาต่อไปเราจะให้แก้เป็นคนเหมือนเดิมแล้วเราก็จะ มี มาสลับกันเลย หน้าหนาข้างหน้าเธออะอย่าเดินอย่าเดินนะมันมันสำหรับเป็ดไม่งั้นตายเลย ยังไงอะให้เราบินเหรอ โอเค บินบิน บินดิ แป๊บนึงต้องการจะบิน เร็ว จระเข้เฮาหมีจระเข้ อะจูดีนะดีนะบิน เอาแล้วไงต่ออะเธอ แล้วไงต่ออ่ะ อ๋อ อะไว้ไว้นะไว้นะไว้ ไปจ้ะไปจ้ะตอนนี้เราไม่มีเออเขาเรียกอะไรนะโรงพยาบาลแล้วเด้อ แค่มีแค่เดียว ไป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  ไป ไป ได้ไหม โอ้ ถ้าโดนนิดเดียวก็คือตายเลยนะ ไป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  อุ้ยไม่ตายเฉย โดนโดนไม่ตายแต่ว่าถ้าสมมุติโดนมันมันจะดันเรา ช่วย เนี่ยมันมันยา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  ดูดิมันมีลิฟต์อัตโนมัติให้อยู่อ่ะ ฉันเล่นน้ำรอตรงนี้เด้อ วิ่ สนุกจังเลยจังเลย บินรอบินรอบินแล้วก็เล่นน้ำรอ พี่รอเพื่อนนะคะทุกคนมันนานมาก <laughs> ไปคอย จ้า เสียตกใจ ใจหมด อะไรแกะ โอ้ย มันควรลื่นอ่ะ ควรลื่นอ่ะเอาเอามาดิ เร็วมือ อ้าว ดีนะเกือบตกฉันโดนหางมันแค่นี้เดียวแค่เซนเดียวเอง ฉันก็เลื่อนรถไป บอกคุณด้วย เป็ดเป็ดเป็ดดิบเป็ดดิบ อ๋อเป็ด มันเป็ด ข้างหน้าเนี่ย เร็วๆอย่าเพิ่ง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  เดี๋ยว เอา ส่วนหนึ่งสองเลย อะไรอะ ไงต่อไปหาเป็ดเป็ดหรือเปล่า อันหนึ่งสอง สองหนึ่งสองเร็วๆนี้ อะไรอะแล้วไปไงอะอ๋อเขายังไม่ได้สร้าง เขายังไม่ได้สร้าง เราต้องตายอะ อะไรอะ โคตรเปลือก มาทำไม อำลาเป็ดน่ารัก กดปล่อยไม่ได้เหรอ ปล่อย กดปล่อยไม่ได้ ทำไป บายบ๊ายบายค่ะทุกคน เจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไป